โอ้ยังไงเธอ
มาสวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้นะครับ เรามาที่จังหวัดอุทัยนะครับ งานด่วนเลยดึกมากตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนี่
ได้อะไร
ได้คันหนึ่งนะครับเวฟร้อยยี่ห้าไอ
โอ้โหเขียวมาเลย
ไม่ใช่เวฟ เวฟร้อย เอส ยู Box นะครับหนึ่งคันสภาพ
พยักหน้าได้
ใช่พยักหน้าได้ตอนแรกอ่ะมันมีสองคันให้เลือกนะครับ แต่คันนี้มันพยักหน้าได้ อย่างนี้
ก็เลยเลือกมันเหรอ
ก็เลยเลือกมันนะครับไม่ติดเหมือนกัน
โอ้โห
อุปกรณ์คันนี้ก็จะประมาณแบบไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะครับ พอได้ คือรถเราอ่ะไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไปปั้นอยู่แล้ว เครื่องเครื่องเราจิกทำใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็จบมาคันนี้ แต่ที่ทีเด็ดเลย ไปเจอชาลีคันหนึ่งแขวนอยู่
โอ้
แม่งมันมีสองคัน ขอเขาแบ่งตั้งนานนะครับเขาก็เลยยอมแบ่งให้มาคันหนึ่งเขากินเบียร์หมดไปขวดหนึ่งอะ
จริงเหรอ
เออถ้าเบียร์ไม่หมดไม่แบ่งให้
เหรอ
จริงนี่มาดูดิมาดูสภาพเลย
โอ้โหนอนมาเลย
นี่คือ
โอ
อันนี้นะครับ เดี๋ยว้เราไปปั้นนะครับ ไปแบบคันแรกดีกว่าทริปคันแรกไหมแต่คันแรกเขาไม่ได้ขับชาลีนะได้ไหมเนี่ยดูดิ
โอ้โห
สภาพนะครับ เป็นโครงนะครับ มีโครงโครงไฟนะครับ ไม้เมยนี่ ประมาณนี้ เดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวต้องเก็บทรงเก็บสีแล้วก็หาเครื่องวางใส่ใส่สี่วาล์วไหมชาลีสี่วาล์วไหมเพื่อนๆว่าจ้าบไหม
โอ้โห
ต้องสี่ต้องชาลีต้องสี่วาล์วเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวใครอยากชมนะครับคอมเมนต์ไว้เลยว่าเอาสี่วาล์วหรือสองวาล์วธรรมดา นี่
อ๋อ
ถ้าสี่วาล์วเดี๋ยวจะสี่วาล์วให้นะครับ เดี๋ยวรอชมเลยชาลีสี่วาล์วโปรเจกต์ BOYBIKESHOP ไป